หวานเจี๊ยบ
ส้มโอจะหวานเจี๊ยบหรือเปล่าฮะ เอาแล้ว ใส่ไปเลย ใส่ดิ เอ้ย เอ้ย โอ้ย เอ้ย
ชอบเลยว่ะ
ส้มโอบอกวันนี้แหละส้มโอ ส้มโอ กูไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เอาดิ โอ้ย โอ้ย เอ้ย เอา ไอ้ส้มโอบอกมึงต่อยกูเหรอ มาดิอีดอกมา กูไม่ไหวไอ้เหี้ย ไอ้ส้มโอบอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจิกหัวตบแม่งไอ้สัตว์ ส้มโอบอกเดี๋ยวมึงเจอไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเจอ
เดี๋ยวก็รู้ว่าส้มหวานไหม
เดี๋ยวมึงเจอแม่กูถ้ากูสู้ไม่ไหวอ่ะ เอาดิส้มโอ เอา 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 ส้มโอ เฉยๆ เออ เอา เอา ส้มโอ ส้มโอหัวมันแล้วตก ตก
อะไร อะไร
ตกไป อะไร งงเลย เอาต่อย
ต่อยเลย
ไอ้ลูก ไม่ใช่ เขาอยู่หายใจอยู่ อ๋อ ไอ้
พักเหนื่อย
เออ เออ เออ
กระโดดเข้าไปนะฮะ
เออ ส้มโอบอก ผมที่กูทำมาเสียหมดแล้ว
ส้มโอ อ๋อ กิ๊บ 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 กิ๊บขัดอยู่
อะไรนะ
กิ๊บ กิ๊บ กิ๊บ
ต่อยเขาที่หัวเลย
7 8 ไม่สู้นะครับ
เอา